RAM เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่มีความสำคัญกับคอมพิวเตอร์ RAM ย่อมาจากคำว่า Random Access Memory RAM จะทำการเก็บข้อมูลได้แต่เฉพาะเวลาที่มีกระแสไฟฟ้าหล่อเลี้ยงเท่านั้น RAM ทำหน้าที่อะไร RAM ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลและชุดคำสั่งเพื่อส่งไปยัง ซี พี ยู และ ซี พี ยู จะทำการประมวลผลอีกครั้งหนึ่ง ในตัวของ RAM ได้ถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วน หนึ่ง Input Storage Area เป็นส่วนที่เก็บข้อมูลนำเข้าที่ได้รับมาจากหน่วยรับข้อมูลเข้า เช่น ข้อมูลที่ได้มาจากคีย์บอร์ด สอง Working Storage Area เป็นส่วนที่เก็บข้อมูลที่อยู่ในระหว่างการประมวลผล สาม Output Storage Area เป็นส่วนที่เก็บผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผล ตามความต้องการของผู้ใช้ เพื่อที่จะรอการที่จะส่งออกไปยังหน่วยแสดงผลอื่นๆ เช่น จอภาพ สี่ Program Storage Area เป็นส่วนที่ใช้เก็บชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ผู้ใช้ต้องการจะส่งเข้ามา เพื่อใช้ให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามชุดคำสั่งดังกล่าว
โมเดลของ RAM RAM ที่เรานำมาใช้งานนั้นจะเป็น ไอ ซี ตัวเล็กๆ ซึ่งส่วนที่เรานำมาใช้งานเป็นหน่วยความจำหลัก จะถูกบัดกรีติดอยู่บนแผงวงจร เป็นโมเดลซึ่งมีหลักอยู่ สอง โมเดลคือ HIMM กับ DIMM HIMM หรือ Single Inline Memory Model โดยที่โมเดลชนิดนี้จะรองรับ Data Path สามสิบสอง บิต โดยทั้งสองด้านของ Circuit Board จะให้สัญญาณเดียวกัน DIMM หรือ Dual Inline Memory Model โดยโมเดลนี้จะเพิ่งกำเนิดมาไม่นาน มี Data Path ถึง หกสิบสี่ บิต โดยทั้งสองด้านของ Circuit Board จะให้สัญญาณที่ต่างกันตั้งแต่ ซี พี ยู ตระกูลตระกูล Pentium เป็นต้นมา ได้มีการออกแบบให้ใช้งานกับ Data Path ที่มีมากกว่า สามสิบสอง บิต เพราะฉะนั้นเราจึงพบว่าเวลาจะใส่ HIMM RAM บนสล็อต RAM จะต้องใส่เป็นคู่ใส่โดดๆไม่ได้ Memory Model ปัจจุบันมีอยู่ สาม รูปแบบคือ สามสิบ pin เจ็ดสิบสอง pin หนึ่งร้อยหกสิบแปด pin ที่นิยมใช้ในปัจจุบันก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด pin ค่ะ
ชนิดและความแตกต่างของ RAM DRAM หรือ Dynamic Random Access Memory DRAM จะทำการเก็บข้อมูลในตัวเก็บประจุ ซึ่งจำเป็นต้องมีการรีเฟรชเพื่อเก็บข้อมูลให้คงอยู่โดยการรีเฟรชนี้ทำให้เกิดการหน่วงเวลาขึ้น มันจึงต้องรีเฟรชตัวเองตลอดเวลา ส่วน SRAM หรือ Static Random Access Memory SRAM จะแตกต่างจาก DRAM คือ DRAM จะมีการรีเฟรชตัวเองในขณะที่กำลังเก็บข้อมูล แต่ SRAM จะทำการเก็บข้อมูลโดยไม่ต้องรีเฟรช มันจะรีเฟรชก็ต่อเมื่อสั่งให้มันรีเฟรชเท่านั้น ข้อดีของ SRAM คือ มีความเร็วสูง แต่มีราคาที่แพงจึงทำให้เป็นข้อด้อยของ SRAM
RAM สามารถแบ่งออกได้ สิบเอ็ด ชนิดดังนี้ หนึ่ง Dynamic Random Access Memory หรือ DRAM DRAM จะทำการเก็บข้อมูลในตัวประจุ ซึ่ง DRAM จะมีการ refresh ตัวเองอยู่ตลอดเวลา การ refresh นี้เพื่อทำให้เกิดหน่วงเวลาในการเข้าถึงข้อมูล
สอง เอส RAM หรือ Static Random Access Memory เอส RAM จะไม่มีการ refresh ตัวเองโดยอัตโนมัติ แต่จะมีการ refresh ก็ต่อเมื่อ ได้สั่งให้มัน refresh เท่านั้น ข้อดีของ เอส RAM คือ มีความเร็วที่สูง แต่ด้วยราคาที่แพงมาก จึงเป็นข้อด้อยของ เอส RAM
สาม First Page Mode D RAM หรือ เอฟ พี เอ็ม D RAM ก็เหมือนกับ D RAM แต่มันจะลดช่วงหน่วงเวลาในการเข้าถึงข้อมูลลดลง ทำให้การเข้าถึงข้อมูลของ เอฟ พี เอ็ม เร็วกว่า D RAM และอัตราการส่งถ่ายข้อมูลจะสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เมกะไบต์
สี่ Extended Data Output หรือ อี ดี โอ ดี แรม อี ดี โอ ดี แรม จะทำการดึงข้อมูลจากแรม ณ ตำแหน่งใดๆ ซึ่งมักจะดึงข้อมูลจากแรม ณ ตำแหน่งที่อยู่ใกล้ๆ และมีความเร็วสูงกว่า อี ดี เอ็ม ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้า เอส ดี RAM หรือ Synchronous D RAM เอส ดี RAM จะทำงานตามเข็มนาฬิกาขาขึ้น เพื่อรอรับตำแหน่งที่จะให้มันอ่าน แล้วจากนั้นมันจะไปค้นหาให้และให้ผลลัพธ์ออกมา ซึ่งมีความเร็วมากกว่า อี ดี โอ ดี RAM ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์
หก Double Data Synchronous Dynamic RAM หรือ ดี ดี อาร์ เอส ดี RAM จะแยกออกจาก เอส ดี RAM จุดที่ต่างกันก็คือ ดี ดี อาร์ เอส ดี RAM จะสามารถใช้งานได้ทั้งขาขึ้นและขาลงของสัญญาณนาฬิกา โดยที่อัตราการส่งถ่ายข้อมูลอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ เมกะไบต์ และการใช้งานใช้อยู่ในความถี่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
เจ็ด Rambus ดี แรม หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า อาร์ ดี แรม อาร์ ดี แรม แยกตัวออกมาจาก ดี แรม ซึ่งออกแบบโดย Rambus Rambus นำ ดี แรม มาพัฒนาและปรับปรุงใหม่ โดยวิธีการลดพินค่ะ
แปด Credit Card Memory Credit Card Memory คือส่วนที่บรรจุอยู่ในหน่วยความจำ ดี แรม ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในช่องเสียบสล็อตของโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์
สิบ Siemens RAM Siemens ได้ใช้เทคโนโลยีในการออกแบบชนิดเดียวกับชิป โดยมาจากต้นแบบของ ไอ บี เอ็ม ซึ่งจะนำไปใช้ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ในการนำไปใช้จะต้องใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ในการรักษาหน่วยความจำ
สิบเอ็ด วี แรม หรือ Video RAM วี แรม เป็นส่วนหนึ่งของ แรม ที่ใช้เก็บภาพต่างๆ ที่คอมพิวเตอร์กำลังแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Video Memory
การคิดความเร็วของ RAM ที่ตัวเมมโมรีชิปจะมีเลขรหัส เช่น เอส เอ็ม สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบ ตัวเลขหลังขีด คือตัวเลขที่บอกความเร็วของ RAM ตัวเลขนี้จะเรียกว่า Access Time คือ เวลาที่เสียไป ในการที่จะเข้าถึงข้อมูลหรือเวลาที่แสดงว่าข้อมูลจะถูกส่งออกไปทางดาต้าบัสได้เร็วแค่ไหน ยิ่ง Access Time น้อย ๆ แสดงว่า RAM ตัวนั้นเร็วมาก